สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ Brianna and the Gang
แก ง
แต่ว่าแม็คหายไปไหนอะ
แม็คนอนอยู่ค่ะ
คือแม็ค
อู้งานใช่ไหมอู้งาน
นอนเลย ใช่อู้งานไม่ทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยจะแกล้งแม็คนะคะ โดยการนี่ค่ะ แมงมุมนะคะนี่ค่ะ
แมงมุม
อ๋อ คือเราจะเอา
ใช่ที่มันบังคับได้อะ
จะเอาแมงมุมไปวางไว้บนหน้าอก
ไปวางแต่ก่อนที่จะวางนะคะ เราก็จะฉีดสเปรย์บนหัวแม็คไปด้วยค่ะแล้วพอตื่นมาปุ๊บ
อืม
เจอแมงมุม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าแม็คจะมีปฏิกิริยายังไง นี่นะคะแมงมุมของเรานะคะ บังคับได้นะคะ ไปเลยเว้ย ไปแกล้งเราแกล้ง พร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะ มาค่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
แม็ก แม็กไม่กลัวเลยเหรอ อันนี้มันกบนะ กบอะไรเรา
มันเหม็นวะ
แมงมุม เออตื่นขึ้นมาสลึมสลือแล้วก็เดินต่อ
เหม็นจัด
โทษโทษฐานอู้งานครับ
เราอะไรอู้อะไร
เนี่ยเขาทำคลิปกันนะเนี่ย
ฝันเฉย
พี่แม็กมีผมสีแดงด้วยอ่ะ อุ๊ยไม่ใช่สิผมสีชมพู วันนี้เวลาไป stream เกมก็
ไปชมนี้แหละแม็ก
สวยงามเลยลูก เคยเปล่า เคย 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 เคยมีผมสีนี้เปล่า
ๆไม่เลย
อุ้ยคนอะไรเนี่ยหัวร้อนอ่ะทำแค่นี้หัวร้อนเลยควันขึ้นเลยอ่ะ
นี่ เออหัวร้อนอ่ะแดงเลยอ่ะ
หัวร้อนเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้มันคลิปแกล้งหรือมันคลิปทำผมกันแน่เนี่ย
เออ สรุปว่าแมงไม่กลัวแมงมุมใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องเป็นกบแหละเขาถึงจะกลัว
ดูดิดูดูมือ ดูมือ จับจับไม่ได้กลัวเลย
เอากบมา
วายวาย
สรุปนะคะแม็กก็ไม่กลัวแมงมุม สงสัยคงกลัวกบจริงๆแหละเราต้องเอากบพันตัวนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาวางรอบอะไรอย่างนี้
โอ้โหครับฮัลโหลอย่าหาทำครับฮัลโหล
ทำเป็นทำเป็นแบบว่า เอาเอาเอาเป็นบ้านบ้านกบ
เป็นบ้านเลยเป็นบ้านบ้านกบ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝ้ายขอเคลียร์หน่อย ได้ข่าวมาว่าแม็กลาออกจากช่องเหรอคะ
ครับ
เอ๊ะ
แล้วทำไมต้องยิ้มอะคะ
ฮะ
ไม่พี่ฝ้ายแกล้งแรงไปเหรอ
อ๋อครับ
เออไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าพี่แกล้ง
ลาออกจริงเปล่า
จริงปะเนี่ย
จริงด้วยอู้ดูดูหน้าอือ
จริงปะเนี่ย
ผมไม่จริงครับเดี๋ยวไม่มี
หือ
ไม่จริงครับ
เงิน
เดี๋ยวไม่มีเงิน
อะไรนะ
ไม่มีเงิน
เออเดี๋ยวไม่มีงาน
จะจะ จะเอาคืนเปล่า
เออจะเอา
อ่ะ
จะเอาคืนเปล่า
คืนปะเนี่ย
จะแกล้งคืนเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวันหลังเราช่วย จะแกล้งใครอ่ะ
เออจะแกล้งใครบอก
เฮ้ย
ต้องสองเลยครับสองเลยครับสองเลยครับ
เอาทั้งสองเลยเว้ย
แต่ไม่ใช่พี่ใช่ไหมไม่ใช่พี่
เออ
แต่น่าจะต้องบินไปต่างประเทศครับวันเนี้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ต้องรออีกสองสามปีเลย
ทำไมอ่ะ
พอดีผมแบบ
อะไรพูดให้รู้เรื่อง
เอ้
เออ
พูดอะไร
ยผมพูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อมันเขามีแผนของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
อ๋อ แสดงว่าเขามีแผนอยู่แล้ว
ก็จะรอนะ ก็จะรอมา
ก็จะรอใช่ไหม
อืมก็เอาให้หนักๆแล้วกันให้เวลาวางแผนตั้งสองปี
อืม เนอะ
อีกสองปีใช่ไหมก็อายุประมาณสิบหกแล้วเจอ
เออ
น่าน่าจะมันอยู่อะ
กัน
อ๋
อายุสิบหก
อืม
อ โอเค
นี่ก็สิบห้าแล้ว
สี่
สิบสี
สี่
อื่ ม
อ่ะมันก็ยังไอ้นี่อยู่เลย
สิบหก
สิบหกก็ได้ไม่เป็นไร
รอรอได้
จริงๆมันไม่ต้องถึงไม่ต้องรอสองปีก็ได้นะแม็ก
พี่เคทก็
อันนี้เราต้องรอสองปี
พรุ่งนี้วันนี้ก็ได้
แต่ถ้ารอสองปีนี่โปรเจกต์ยักษ์เลยใช่ไหมแกล้ง
ก็จะยัก
ยักษ์
หืม
เฮ้ยอยากรู้ว่าคืออะไรแต่ก็อดใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะรอเตรียมแผนรับมือไว้เหมือนกันใช่ไหมเด็ก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสรุปคือพี่แมงไม่กลัวแมงมุ
ใช
ม
แต่ก็ก่บ
เออ
จำไว้ซะ
ๆจำไว้ซะ
จำไว้จ้ะพันตัวเจอกันสำหรับการแกล้งครั้งนี้นะคะ ก็ไม่สำเร็จนะคะ แม็กไม่กลัวแมงมุมนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna and the Gang บ๊ายบา
แกล้ งบ๊ายบาย
ย
นอนต่อละไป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 ไหนก็ไปไป
กบพันตัวเจอกัน